โอเค สวัสดีครับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับนะครับโค้ชยะสอนโปรแกรมความคิดพลิกชีวิตบนโลกออนไลน์ ในบทนี้นะครับเป็นบทที่ สอง ของการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนหลังจากที่นะครับคุณได้นะครับเรียนบทที่ หนึ่ง ไปแล้วนะครับ เรื่องของนะครับภาษา C Sharp แล้วก็วิธีการ install นะครับ คนที่จะมาเรียนบทที่สองเนี่ยจะต้องผ่านบทที่ หนึ่ง มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่มีโปรแกรมนะครับในการเรียนบทที่ สอง นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับคนใหม่เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาบทที่ สอง ในเรื่องของ Structure of C Sharp นะครับ ก็คือนะครับ Structure ของมันเนี่ยหรือว่าโครงสร้างของ C Sharp เนี่ยเป็นยังไง วันนี้เราจะมาฝึกนะครับในการ สร้างโปรเจกต์นะครับขึ้นมานะครับ และดูโครงสร้างของมันว่าโครงสร้างมันจะเป็นแบบไหนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ซึ่งนะครับโปรแกรมแรกนะครับของทุกคนที่จะฝึกเขียนโปรแกรมนะครับ แน่นอนนะครับ ยังไงจะต้องรู้แน่นอนก็คือโปรแกรม Hello World นะครับนะครับ เป็นโปรแกรมสวัสดีโลก <laughs> ไม่ใช่สวัสดีชาวโลกนะครับอ่ะมาดูกันในบทนี้นะครับเราจะสร้างนะครับ พื้นฐานของโปรแกรมขึ้นมาก็จะมีโค้ดเบื้องต้นนะครับ ก็คือเราก็จะมีเวลาเราสร้างเนี่ยมันจะมีโครงสร้างนะครับของ ของโปรแกรมเนี่ยขึ้นมาให้เราเลยนะครับ ในที่นี้เราจะสร้างก็คือเป็นนะครับตัว Console Application ซึ่งเราจะสร้างจาก Visual Studio นะครับ สองพันสิบเก้า Community Community นะครับที่เราทำการลงไปแล้วในบทที่หนึ่งนะครับ ทีนี้วิธี มันก็จะมีคำอธิบายนิดนึงนะครับ ตรงคำสั่งนะครับ ตรงบรรทัดที่เป็นคำว่า using นะครับ ตรง using จะเห็นคำว่ามีคำว่า using include มันคือการ include library นะครับ library หรือว่าตัว ดี แอล แอล ของนะครับ dot net Framework นั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้โปรแกรมจะเป็นการ using system ซึ่งโดยปกตินะครับจะ automatic มาให้นะครับตัว system ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคลาสพื้นฐานนะครับ เป็น namespace ของชื่อที่เราตั้งนั่นเองนะครับ ถ้าเราตั้งตัว namespace ตัวนี้มันจะมาเป็นชื่อเดียวกับ ตัวโปรเจกต์ที่เราสร้างนะครับ มันก็จะสร้างขึ้นมาให้ ในที่นี้เราจะสร้างคำว่า hello นะครับ ซึ่งในคำสั่ง ใน console application เนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะ หยุด นะครับดูโปรแกรม ถ้าเราไม่ใช้คำสั่งหยุดดูโปรแกรมเนี่ย โปรแกรมมันจะรันปุ๊บแล้วมันก็จะปิดตัวเองไปเลยนะครับ ซึ่งตัวที่นะครับใช้ในการหยุดดูก็คือ console read key นะครับ หรือว่าเป็น read line ก็ได้นะครับ read key ก็ได้นะครับ ซึ่งนะครับจะอยู่ในในตอนท้ายของ method นะครับ method ตัว main อันนี้ คนใหม่ก็อาจจะงงๆอยู่ method คืออะไร เดี๋ยวเราจะมีการเรียนเพิ่มเติมนะครับ ขอให้รู้ว่านะครับตัวนี้มันจะมี namespace มี using มี namespace มี class มี method นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีการรันนะครับ Visual Studio นะครับ ก็คือใช้เป็น Control บวก เอฟ ห้า นะครับ หรือว่ามันมีปุ่มให้กดมีคีย์ลัดด้วย อันนี้เป็นคีย์ลัดนะครับ หรือว่าใน Visual Studio เองเนี่ย มันจะมีปุ่มให้กดรันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่านะครับ วิธีการนะครับสร้างเนี่ยจะต้องทำแบบไหนยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในบทที่สองนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะต้องนะครับ เดี๋ยวขอย่อตัวนี้ลงก่อนนะครับ อ่าปิดไปก่อน ทีนี้เราก็ทำการนะครับกดมาที่ Start Window นั่นเอง แล้วก็ทำการกดค้นหานะครับ Visual Studio นะครับ ถ้าใครยังไม่ขึ้นก็พิมพ์นะครับ ปกติพิมพ์คำว่า Visual Studio เนี่ยมันจะขึ้นแล้ว แต่ของโค้ชเนี่ยมี สองเวอร์ชันมันก็เลยขึ้นตัว สองพันสิบเจ็ด ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่ามีนะครับตัวนี้นะครับ Visual Studio สองพันสิบเก้า เนี่ยให้เราทำการคลิกนะครับเพื่อนะครับเปิดมันขึ้นมานะครับ มันก็จะมีหน้าต่างนะขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าพอเราได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราทำการกด create new อ่ะ new project นะครับอ่าเราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ เราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็นะครับก็จะมีหน้าต่าง create new project ตรงนี้จะเป็นการเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการเราจะสร้างนะครับโปรเจกต์ที่เรียกว่านะครับ console นะครับ console application ให้ให้เราพิมพ์คำว่า console ในช่องด้านบนตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์แล้วนะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นมาเต็มเลยนะครับ จริงๆ มันมีภาษา C Sharp F Sharp อะไรเนี้ยติดมาด้วย Visual Basic นะครับ ในตัวที่เราลงเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีหลายภาษา แต่นะครับ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นภาษา C Sharp นะครับ สิ่งที่เราจะเรียนกันนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาเป็น Console Application แล้วก็มี Console App แล้วก็วงเล็บนะครับ .NET Framework นะครับ ให้เราคลิกเลือกที่นะครับ Console App วงเล็บ .NET Framework นะครับ พอเราคลิกเสร็จนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกต่อไปก็คือ next นั่นเองนะครับอ่ะคลิกปุ่ม next ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราคลิกปุ่ม next นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นการ config อ่า config นะครับตัวโปรเจกต์นะครับ ช่องแรก ให้เราทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ในที่นี้เราจะทำการตั้งชื่อว่า hello นะครับ ตามตัวอย่างนะครับ ก็คือเราจะใช้เป็น hello แล้วก็ solution name ตรงนี้เราก็จะให้มันเป็นชื่อเดียวกันนะครับ มันจะออโต้นะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ทำการเลือกนะครับที่จัดเก็บนั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกไดที่จะจัดเก็บ อันนี้จำให้ดีๆนะครับ ของใครของมันนะครับ ใครเลือกอันไหนก็ให้เป็นอันนั้นนะครับ ในที่นี้โค้ชขอสร้างนะครับเป็นโฟลเดอร์นะครับ เป็นเอ่อ Coding แล้วกันนะครับ อ่า เป็น Coding อ่ะโค้ชจะเก็บไว้ใน Coding ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ เอ่อ เข้าไปอีกอันหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวมันจะเยอะนะครับ เอ่อ เป็นบทที่สองนะครับ โค้ชจะขอสร้างในนี้แล้วกันนะครับ เป็น อี พี สอง นะครับ ทำการเลือกนะครับ มันก็จะมี path ที่เราเลือกเมื่อกี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ dot net Framework นะครับ มันจะเลือกไว้ที่ สี่จุดเจ็ดจุดสอง อันนี้โค้ดนะครับ ให้มันเป็นเวอร์ชัน สี่จุดเจ็ดจุดสอง จริงๆมันมีอย่างที่บอกนะครับ มีถึง สี่จุดแปด แล้วนะครับ แต่ว่าในที่นี้เราเอา สี่จุดเจ็ดจุดสอง นะครับ เพราะว่าตอน ตอนนี้นะครับ มันติดตั้งที่อยู่ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดจุดสอง นะครับ ที่เครื่องโค้ดนะครับ ถ้าเราไม่ได้ติดตั้งเนี่ย เราไปเลือกเนี่ย มันอาจจะรันไม่ได้นะครับ ก็ให้มัน default ไปเลยว่าถ้ามันขึ้น สี่จุดหก ก็เอา สี่จุดหก นะ เครื่องใครขึ้น สี่จุดหก ก็เอา สี่จุดหก นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าคำสั่งที่เราจะใช้เนี่ย มันครอบคลุมอยู่แล้วตั้งแต่ สี่จุดห้า เป็นต้นมานะครับ สี่จุดศูนย์ เป็นต้นมาเลยนะครับ มันสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วให้กดนะครับ create project ตรงนี้นะครับ พอหลังจากที่เรากด create แล้วเนี่ย ให้เรารอนะครับ ตัว Visual Studio นะครับ ก็จะทำการสร้างโปรเจกต์ หลังจากนั้นก็จะมีหน้าต่างนะครับ Visual Studio นะครับ เด้งขึ้นมานะครับ และนะครับ จะเห็นว่ามีโครงสร้างของโปรแกรมนะ อันนี้เดี๋ยวโค้ชขออธิบายนิดนึงนะครับ หน้าต่างพวกนี้สำคัญมากๆนะครับ ในการใช้งาน อันนี้ก็จะแถมไปเลยในบทที่สองนะครับ อ่ะ ทีนี้จะเห็นว่ามีตัว namespace ที่เราพูดถึงนะครับ มีคลาสที่เป็นคลาสโปรแกรม อันนี้อย่าไปลบมันนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่นะครับ รันโปรแกรมเวลาเรากด start run ตรงนี้นะ อ่า ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับรันโปรแกรม พอเรากด start run ขึ้นมาเนี่ย โปรแกรมก็จะวิ่งมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่ method หรือว่าฟังก์ชัน main นั่นเองนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราจะเพิ่มคำสั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มคำสั่งกัน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าด้านซ้ายมือเราเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่า ก็จะยืดออกมานิดนึงนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า solution นะ ตรงนี้เราเรียกว่า solution จะเห็นว่ามันจะมีตรง อ่า แท็บ บางคนอาจจะแบบมีเปลี่ยนแท็บไปแท็บมาอย่างเงี้ย อาจจะงง ทีนี้เราก็จะจำชื่อไว้ว่าเป็น solution explorer นะ ตรงนี้นะ ให้เราจำไว้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อนะครับ solution คือด้านบน เราในที่นี้ที่เราดูเมื่อกี้ตอนที่เราสร้างมันคือ solution hello นะครับ แล้วก็มีชื่อตัวนี้เป็น project console application นั่นเอง ซึ่งในตัว console เนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวโปรแกรม .cs ก็คือโปรแกรม ตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์แรกที่มันสร้างขึ้นมาให้นะครับ ในไฟล์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตามที่อธิบายก็คือก็คือมี namespace มี class โปรแกรมแล้วก็มี main นะครับ ตัวนี้เวลาโปรแกรมรันก็จะรันมาจุดนี้นะครับ ทีนี้ในที่นี้เราจะทำการปริ้นนะครับหน้าจอนะครับ ให้มันออกทางหน้าจอนะครับ โดยวิธีการปริ้นเราจะใช้คำสั่งนะครับ console เวลาเราพิมพ์เนี่ยจะมี IntelliSense ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์หมด เราจะเห็นว่าเราพิมพ์คำว่า console เนี่ยจะเห็นคำสั่งขึ้นมาแล้ว หลังจากที่สีน้ำเงินไปโฟกัสที่คำสั่งไหน เวลาเรากด enter นะ เราลองเลื่อนดูก็ได้ เวลาเรากด enter มันจะเติมคำสั่งมาให้เรานะ ทีนี้ console เนี้ยเราจะทำการไว้นะครับ ก็คือเขียนคำสั่งเขียน write line ไว้อันนี้เขียนในเขียนโดยไม่ enter นะครับ แต่ว่า write line ก็คือเขียนเสร็จแล้วก็ enter ไปบรรทัดถัดไปนะครับอ่าทีนี้เราจะใช้คำสั่ง write line แล้วก็ด้านในจะเป็นตัว string นะครับ เราจะใช้ string อันนี้คือเครื่องหมาย double quote นะ เราใช้ double quote ในการครอบตัวอักษร เราจะพิมพ์คำว่านะครับ hello นะครับ world นี่เป็นโปรแกรมแรกของเรานะครับ แล้วก็ในคำสั่งบรรทัดนั้นๆ เราจะต้องทำการปิดคำสั่งด้วย semicolon นะครับ ก็คือเครื่องหมายตัวนี้ ก็คือเป็น semicolon นั่นเองนะครับซูมเข้ามาอีกนะครับ เป็นเครื่องหมาย semicolon ตัวนี้นะ หลังจากที่เราจบคำสั่งแล้ว ทีนี้อย่างที่บอกนะครับ เราต้องการจะให้โปรแกรมมันหยุดเพื่อจะดูนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะรันให้ดูก่อนว่าถ้าเราไม่หยุดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเรากดรันเลย มันจะมีหน้าต่างดำๆขึ้นมา เอ๊ะ มันจะขึ้นจอไหน โอเค มองไม่ทัน มันมาขึ้นจอนี้ จอ จอฝั่งซ้าย ตอนนี้โค้ชมีสองจอนะครับ มันมองไม่เห็นนะครับ ทีนี้มัน มันรันเสร็จแล้วมันจะสังเกตว่าโปรแกรมมันจะหยุดไปเลย อ่ะ เดี๋ยวโค้ชหยุด อันนี้เป็นการหยุดนะ เราคลิกปุ่มนะครับ มันเรียกว่า debug นะ debug อ่า debug สะกดแบบนี้นะ เนี่ยเป็น debug นะครับ เป็นโหมด debug เนี่ย พอเรากด อ่า ตรง ตรงบรรทัดไหนเนี่ย มันก็จะหยุดบรรทัดนั้น โอเค ทีนี้วิธีการรันก็สามารถที่จะกด เอฟ ห้า ได้เหมือนกันนะครับ กด เอฟ ห้า เนี่ยเป็นการรัน เห็นไหมครับว่าโปรแกรมเนี่ยจะวิ่งมาหยุดที่บรรทัดที่เรากดสีแดงไว้นะครับ ก็คือเป็นการ debug ไว้ ซึ่งโปรแกรมก็จะรันขึ้นมาแบบนี้ ใครรันก็จะเป็นโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้เราใช้คำสั่งก็คือคำสั่ง write line hello world นะ มันก็จะเขียนคำว่า hello world เนี่ยออกทางหน้าจอ อันนี้คือหน้าจอของโปรแกรมนะ ทีนี้แต่ว่ามันยังไม่เขียนเพราะว่ามันยังไม่ผ่านบรรทัดนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากดนะครับ F เอฟ สิบ นะครับ เพื่อให้มันรันผ่านบรรทัดนี้ไป อ่า พอกด เอฟ สิบ โปรแกรมก็จะทำการเขียนคำสั่ง อ้าว ไปไหนละ สงสัยจะไม่เบรก พอกด เอฟ สิบ โปรแกรมก็จะรัน Hello World ออกมา แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นนะครับ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาใหม่ กดรัน โอเค มันน่าจะบั๊กนะครับ มันน่าจะบั๊ก ทีนี้เวลารันเนี่ย เห็นเปล่าว่าตอนนี้เรามา debug บรรทัดที่ สิบห้า เนี่ย มันขึ้นแล้วคำสั่งที่เราเขียนก็คือ Hello World ออกทางหน้าจอนะ ในบทที่สองนะครับ ก็เราก็จะนะครับทำการเรียนกันเท่านี้นะครับ ก็คือตั้งแต่นะครับพื้นฐานการสร้างตัวโปรเจกต์นะครับ จนมาถึงการรันนะครับอันนี้ก็เสริมไปนิดนึงก็คือเป็นการ debug เดี๋ยวจะรันให้อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวเราลอง debug ตรงนี้ใหม่นะครับ กด เอฟ ห้า ในการรันปุ๊บ โปรแกรมรันขึ้นมา เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ รันมาบรรทัดถัดไป สิบสาม กด เอฟ สิบ อีกรอบนึง มันก็จะมาบรรทัดที่ สิบห้า ทีนี้เรากลับไปดู เห็นไหมครับ แสดงว่ารอบแรกเมื่อกี้มันดีอ่ามันบั๊กนะครับ โปรแกรมมันบั๊ก ตัว Visual Studio เนี่ยมันบั๊กนะครับ มันไม่ยอมโชว์ตรงนี้ให้เรานะครับ จริงๆคำสั่งเราถูกแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ debug เนี่ย เวลาเรารันปุ๊บเนี่ย มันจะไปเลย มันจะจบโปรแกรมเลย เพราะฉะนั้นอีกคำสั่งหนึ่งอ่า อีกคำสั่งหนึ่งก็คือ console อ่า อันนี้ได้สองคำสั่งแล้วนะ console dot read นะ read line หรือ read อ่า read line นะครับ เราใช้คำสั่ง read line ก็คือให้หยุดอ่านนะครับ มันจะเป็นตัวนี้เราเรียกว่าอ่า method หรือว่าฟังก์ชันนะครับ เป็นการ read read line มันนะครับ ก็คือ read ให้มันหยุดอ่านนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราลองรันใหม่ พอเรารันโปรแกรมมาเนี่ย จะสังเกตว่าโปรแกรมมันจะหยุดรอ ก็คือรอคำสั่ง enter เพื่อเพื่อ read นะครับ เพื่ออ่านนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากด enter นะครับ หรือว่ากด key นะครับ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะทำการออกจากโปรแกรมนั่นเอง อ่ากดสองทีนะครับ กด key สองทีมันก็จะผ่านตัวนี้แล้วโปรแกรมเราก็จะปิดไปนะครับ ก็คือตอนวันนี้นะครับในบทที่สองเราก็จะเรียนรู้กันเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับในบทหน้านะครับ บทที่สามนะครับ ก็อยากให้คนที่ฝึกนะครับ ลองทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ โครงสร้างพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาเรียนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ